ช่วงแจกกระจาย สนับสนุนโดยสลินเอ็กเพสผอมขั้นเทพ แค่ 1,500 บาท โทรด่วน 1577
อ่ะถ้าใครอยากผอมฟังทางนี้นะคะ เพราะวันนี้เรามีตัวช่วยเป็นอาหารเสริมที่เขาเรียกได้ว่า กินปุ๊บผอมปั๊บ
นั่นไง
อ่ะแต่จะเป็นยังไงนะคะ ไปพบกับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณฟิล์ม
เชิญฮะคุณฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
นี่คือน้องฟิล์มนะฮะเป็นผู้สันทัดกรณีเกี่ยวเรื่องราวของความผอมนะฮะ
อ่า แน่นอน
วันนี้น้องฟิล์มเอาอะไรมาไหนเอางี้เดี๋ยวฟังก่อน
มา
นะฮะว่าเจ้าสลินเอ็กเพรสเนี่ยทำไมถึงทำให้ผอมได้
คือวันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องความอ้วนโดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆตลาดแบบนี้ต้องกินแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายของมันของทอดทำยังไงดีที่จะมีรูปร่างที่ผอมลงได้วันนี้เนี่ยคุณลดไปได้
อ่ะ ค่ะ แน่นอน
3-10 กิโลใน 1 เดือน
3 ถึงกี่กิโลนะคะ
ด้วยตัวนี้เลย 3-10 กิโล
10
10 กิโลเลย
3 ถึง 10 กิโลนะ
โอ
ด้วยสลินเอ็กซ์เพรสตัวนี้นี่เป็นอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงคนที่มีปัญหาในเรื่องของการกิน
้ อ่ะ
อ้วนจากการคลอดบุตรอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนกำเนิดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเซลลูไลท์ไขมันส่วนเกินต้นแขนที่ใหญ่ต้นขาที่ใหญ่อยากจะมีหุ่นที่ดีเพียว perfect แบบนี้
อย่างนี้
ก็ทำได้
เดี๋ยวถามหน่อยอย่างป้านี่ป้าผอมแต่เกิดไหม นี่ผอมเหรอ
เห็นไหมล่ะ
ถามจริงอ้วนอย่างนี้อ้วนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้วนตอน 50มี
ผอมได้ไหมอย่างนี้ผอมได้ไหม
ได้ได้ผอมได้ผอม
ได้นะมีใครอ้วนแต่
ได้
ได้
เกิดมีใครอ้วนแต่เกิดอย่างนี้อ้วนแต่เกิดนะ
คุณพี่คะ คุณพี่คะ ทำได้ไหมอย่างนี้
ทำได้
สลินเอ็กซ์เพรสมันช่วยยังไงถึงทำได้
ช่วยได้เพราะว่าเขามีการทำงานได้ถึง5ระบบ5ขั้นตอนนะคะ
บอก ฮะ
ดักจับไขมันปล่อยไขมันลดเซลลูไลท์และยังปรับให้เรามีส่วนเว้าส่วนโค้งคนที่บอกว่ามีกระบวนการในเรื่องการขับถ่ายไม่ดีระบบเผาผลาญไม่ดีตรงนี้ช่วยได้ล่าสุดเนี่ยพี่เป้ยปานวาดดาราสาวชื่อดังที่มีปัญหา
ฮะ รู้จักไหมเป้ยปานวาด
เป้ยปานวาดน้ำหนักลดไปได้ถึง14กิโล
ครับ
14กิโลหลังคลอดทำได้นี่แหละคือความมหัศจรรย์ที่คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เพราะในนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นถั่วขาวนะคะสายพันธุ์พิเศษจากฝรั่งเศสที่จะไปดักจับไขมันดักจับแป้งดักจับน้ำตาลมีใยอาหารจากผลกระบองเพชรมีในส่วนของวิตามิน
โอ้โห
B1 B6 มี L-Carnitine L-Tartrate แล้วก็ยังมีสาหร่ายแคลด้วย
ครับ
ที่จะ
สาหร่ายแคล
ใช่สาหร่ายแคลจะเข้าไปดักจับไขมัน
ค่ะ
ไป burn ไขมันแล้วทำให้คุณดูดีได้วันนี้ใครอยากจะมีหุ่นที่ดีรูปร่างที่ดีกดโทรศัพท์มาเลยด่วนที่เบอร์1577นะคะ1577แล้วก็ 022900929 วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ย้ำอีกทีนึงอะไรนะ
1577แล้วก็ 022900929นะคะ
และ โอเค
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ฮะ
ค่ะ
ต้อนรับแคมเปญใหม่ใกล้สิ้นปีนี่กับตรงนี้เลยกับของทางคุณพิเศษล่าสุด
ค่ะ
ไหนฮะโอ้โห
พี่หนุ่ม
โอ้
เป็นตัว
ให้ดูสร้อย
ก็สร้อยไงก็บอกโอ้โห
ให้ดูสร้อย
ก็ดูสร้อยก็บอกโอ้โห
แหม
เป็นสร้อยตัวใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสร้อยกระจี้กังหันดูดซับ
ค่ะ
เป็นอีกสีนะเนี่ย
ล้อมเพชรตัวนี้
ทำไมไม่ได้เป็นสีเนี้ย
เป็นพิงโกค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานใหม่ที่มาจากฮ่องกงเลย
สวยนะ
ตัวนี้เส้นหนึ่งนะคะ มูลค่า 3,000 บาท แต่วันนี้ให้ฟรี ถ้าซื้อ 2 กล่องจาก 10,000 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 2,500 บาทเท่านั้น
ปกติกล่องเท่าไหร่
อันนี้ลดไป
ปกติกล่องละ 5,000 2 กล่องจาก 10,000 นะคะ เหลือเพียง 2,500 บาท และยังได้สร้อยกระจี้กังหันดูดซับตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ยังไม่พอในทุกการสั่งซื้อในวันนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมโทรมาที่เบอร์ 1577 และ 022900929 มีแคมเปญใหม่ล่าสุดด้วย
ครับ
อะไรคะ
อะไรอ่ะ
ไปเที่ยวฮ่องกง ไปไหว้พระ แล้วก็ไปเที่ยวกินช็อปไม่อั้น
คือลุ้นเลย
กับน้องฟิล์มทิฟฟานี่
ไปด้วย
ฮะ
ใช่ไปด้วยในเดือนกุมภาพันธ์
ว้าว
คือใครต้อง
นะคะ 3 วัน 2 คืน
โทรศัพท์มาซื้อสินเอเพกตอนนี้
ก็คือสั่งแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ในสิทธิ์นั้นเนี่ยแล้วก็ไปลุ้นรับอีก 10 รางวัล
อ๋อ
ไปเที่ยวฮ่องกง10 รางวัลรับจี้กังหันด้วย
ใช่ สร้อยการดูดซับด้วยและยังไม่พอนะคะ ยังมีแคมเปญของ 1577 อีกด้วย
แคมเปญนั้นเดี๋ยวบอกให้แคมเปญนั้น
อะไรอีก
ใช่
เดี๋ยวพี่บอกให้เองไม่เป็นไร
ได้นะคะ รีบโทรมาเลย
เดี๋ยวบอกนะฮะ
รีบโทรมาที่เบอร์ 1577 แล้วก็ 022900929 อยากพร้อมอยากหุ่นดีก็ต้องสลินเอ็กซ์เพรสนะคะ
แล้วมาตรงนี้มาวันนี้มีอะไรแจกไหมคะ
โอ้วันนี้มีในส่วนของนี่เลย เป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะของ 1577
1577
ค่ะ
2 รางวัล แล้วก็มีสลินเอ็กเพรสเอาไปให้ลองใช้กันกับแฟนๆชาวตลาดมีนบุรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ฮะ
อีก 2 รางวัลเลย
เอาไปเลยนะคะวันนี้เราจะแจก2กล่องแต่แจกยังไงดี
กล่องละ 5,000 นะครับวันนี้เราแจกให้นะฮะ
แจกฟรีนะคะแจกฟรี
แจกฟรีเลยแต่ถ้าเกิดว่ากินแล้วได้ผลนะฮะติดตามทางรายการของเรานะฮะ
ต้องซื้อ
แล้วก็โทรศัพท์ก็ไปสั่งซื้อได้แต่ว่าเราจะมีส่วนลดให้นะฮะ2กล่องเหลือแค่
นะคะ 2,500 บาทเท่านั้น
2,500 บาทนะครับก็คือตกละกล่องละ 1,250 เอง
ใช่
จาก 5,000 นะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ลดจากให้
ก็ลดไป 75% อ่ะ
ใช
ถูกต้อ่งนะครับอ่ะวันนี้มีอะไรมาถาม
ค่ะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไร
ขอให้ทุกคนแปะหูค่ะคนที่จะเล่นแปะหูเราจะได้เห็นชัดๆว่าใคร
แตะหูนะใครไม่แตะหูผมไม่เรียกนะ
ใช่แปะหูก่อนแปะหูก่อน
แตะหูไว้นะใครจะเล่นแตะหูแตะหูไว้แตะหูไว้อ่ะพร้อมนะ
แปะหูยังแปะหูยัง
แตะหูไว้นะ1 2 3ยกมือ
มาพี่เสื้อฟ้าข้างหน้าก็ได้ค่ะ
มา
แล้วเสื้อเขียวคุณจิ๊บตาบอดสีแล้ว
เอาเหรอ
มา ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ย ชื่อว่าอะไร
ส
สลิน
สลินเอ็กซ์เพรส
ลินเอ็กซ์เพรส
เอ็กเพรส
อ่ะเอาอีกหนึ่งคำถาม
อ่ะ
ถามว่าในนี้มีสารสกัดอะไรบ้างยกตัวอย่างมาหนึ่ง
เอาสารสกัดที่เจ๋งที่สุด
อะไรก็ได้เอามาเลย
ในนั้นนะ
หนึ่งอย่างนะคะ
มา
สารสกัดในนี้มีอะไรบ้างเอาแค่หนึ่งอย่าง นับ1 ถึง 3ยกมือนะ1 2 3ยก
โอ้
อ่ะพี่ข้างหลังแล้วกัน
โห
รูดเลย
พี่ข้างหลัง
พี่ข้างหลัง
รูดเลย
ค่ะเสื้อดำเลยเชิญค่ะ
นะ
มานี่เลย
มา สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อ่ะ
หานู้นครับหานู้น
ชื่ออะไรชื่อ
ชื่ออะไรคะคุณพี่ตอบชื่อก่อน
ชื่ออะไร เชอรี่
เชอรี
ตอบ่ว่า สาหร่ายเชล
เคล
อีกนิดนึงใกล้เคียงละ
อีกหนึ่งเกือบแล้วไม่ใช่เชล
สาหร่าย
สาหร่ายเคล
เคล
เคล
ไหนทำอย่างนี้เคลลูก
เคล
ไหนทำสิ น่า
ได้อีกหนึ่งรางวัล
นายคุณ ทำสาหร่ายอะไร
สาหร่ายแคล
เคลลูก
ค่ะ นะคะ ถูกต้อง
โอเค2 รางวัลเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ แต่เรายังมีถุงให้ด้วย
มีถุงให้ด้วยมีถุงให้ด้วยให้ใครให้ใคร
คำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่จะมาแจกเป็นถุงผ้าตัวนี้นะคะก็คือว่านอกจากตัวน้องฟิล์มแล้วเรายังมีดาราสาวอีกหนึ่งท่านที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
sexy star และตอนนี้มีน้องไปเรียบร้อยแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Celine Express ด้วย
ค่ะ
ครับ
คนนั้นเธอคือใคร
อ่ะ
1 2 3
ยกโอ้ยคุณพี่ได้เลยอ่ะ
ยกเลยใครครับ
ใครคะ มาค่ะเดินมา
ตอบว่า
หันหน้าพูดค่ะ
ใครนะ เป้ยปาน
เปิดปาน
เปิดว่าเป็
วาดโอเ
ว่า
นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ค รับไปเลยรับไปเลยส่วน1577อีก1ใบผมขอมอบให้คนนี้แล้วกัน
ให้น้องนะคะ
สะพายไว้สะพายไว้
อ่ะ
โอเคนะฮะ
ก็เดี๋ยวเน้นย้ำโปรโมชั่นก่อนไปนะคะก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Celine Express 2 กล่องจาก 10,000 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียง 2,500 บาท
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทุกการสั่งซื้อยังได้ตัวนี้ด้วยนะคะก็คือในส่วนของสร้อยกับจี้นะคะกังหันดูดซับล้อมเพชรรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มูลค่า 3,000 บาทฟรีไปเลยแล้วก็ยังมีแคมเปญไปเที่ยวฮ่องกง3 วัน 2 คืนกับน้องฟิล์มด้วยนะคะไปเที่ยวกันแล้วก็มีในส่วนของประชาสัมพันธ์ตัวนี้ด้วยค่ะ
อันนี้พูดให้เดี๋ยวบอกให้นะฮะคือของน้องฟิล์มเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากได้สร้อยแล้ว
ได้เลยค่ะ ไปฮ่องกง
ค่ะ
นะครับได้ไปฮ่องกงด้วยนะฮะและแน่นอนนะครับ1577
ด้วย
Home Shopping นะฮะฉลองยอดขายส่งท้ายปีนะฮะแจกรถยนต์และทองคำนะฮะ92 รางวัลรวมกว่า3 ล้านบาทนะครับเพียงแต่ว่าสั่งซื้อสินค้านะฮะแล้วก็ส่งรหัส7หลักบนใบเสร็จนะครับไปลุ้นรางวัลได้เลยนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึง31
ค่ะ
มกราคมปี57เลยนะครับ
ค่ะ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะที่1577นะครับหรือว่า www นะฮะ
.lanlabuy.com ค่ะ ลันระบายนะคะ lanlabuy.com ค่ะ
ค่ะ
โอเค นะครับวันนี้ขอบคุณน้องฟิล์มมาก
ขอบคุณพี่หนุ่มคุณพี่
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณนะครับ
จิ๊บนะคะขอบคุณผู้ชมค่
่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช่วงแจกกระจายกันต่อกับหนูเล็กนะ
ะ
ค่ะ
ครับ
รออยู่ละ
ขอบคุณครับงั้น
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะอยู่นี่นะไปนะบ๊ายบายเจอกัน
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ให้หนูมาทำอะไร
เดี๋ยวเราจะมาท้าดวลกับตัวจี๊ด
เดี๋ยวจะให้มีดวล กับแม่ค้าตัวจี๊ด
ใช
อ๋อ
่
แต่ก่อนไปดวลเดี๋ยวให้คุณจิ๊บถามซะหน่อยว่าเห็นบอกอยากรู้เรื่องอะไรของ
อยากรู้ว่าพี่หนูเล็กเนี่ยปกติมาเดินตลาดเนี่ยเดินบ่อยไหม
มาเดินบ้างค่ะ แต่ไม่ได้บ่อยมาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้บ้านสักเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ก็ใกล้บ้านอยู่
ได้ข่าวว่ามีวีรกรรมอะไรประหลาดๆเกี่ยวกับตลาดให้เราเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
คือเคยเดินในตลาดแล้ว
อ่ะ
โดนแม่ค้าด่า
ด่าด่าแบบอีหนูเล็กอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
คือ ไม่ใช่แค่ด่าไม่รู้ด่าหรือว่าเป็นคำตอบของเขา คือมันมีกล้วยอยู่ มันเป็นกล้วยลูกเล็ก ๆนะคะแต่ว่ามันเขาแบบแผ่ออกมาแบบใหญ่มากอะ
ค่ะ
กล้วยอะไรเล็กๆแพงไหม
ทับเหมือนทับอะเหมือนทับออกมาแล้วแบบ
อ๋อ
ใหญ่มาก หนูก็เลยไปถามว่าอุ้ยพี่คะทำไมกล้วยนี้มันใหญ่จังเลยมันบานจังเลยเขาก็เลยตอบมาสั้นๆว่าบานเหมือนเธอไง
อ่ะ
บานเหมือนเธอไง
ใช่
โอ
โอ
แล้วหนูก็
้
้
หนูบอกเอาไงเอาไงแล้วพูดพี่เขาลากพี่เขาลาก
อันนี้คือตอนนั้นเป็นหนูเล็กหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วด้วย
ใช่ พี่เอชุติมา
อ๋อเหรอ
พี่เอชุติมาเดี๋ยวกูตบเองเดี๋ยวกูตบเอง
อ๋อมันเรื่องเข้าใจผิดแต่ก็บอกก่อนที่คุณจะมาเป็นหนูเล็กได้ทุกวันนี้คุณโอ้โหมีเรื่องผ่านมาลำบากมากเลย
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นเนี่ยหนูจนมากก่อนที่จะมาเป็นดาราเนี่ยหนูจนมากเลยหนูไม่มีเงินสักบาทเลย
โอ้
จริงเหรอ
ที่บ้าน เนี่ยหนูเนี่ยจนแต่ที่บ้านไม่ได้ยากจนนะคะแต่ไม่มีกิน
เออ
ยิ่งกับโจรอีกทั้งนั้นจริงนี่เรื่องจริงป่ะเนี่ย
มันก็เหมือนกัน
เรื่องจริง
จริงเหรอ
ที่บ้านไม่มีกินเลยเหรอ
ที่บ้านคือทำนาแล้วก็คนทำนาเนี่ยส่วนมากจะไม่ได้รวย ส่วนมากคนรวยเนี่ยคือตัดยาง
ลงสีปะตัดยาง
ตัดยางใช่
อ่า
มียางอะไรเงี้ยยางพาราแต่บ้านเราทำนาแล้วก็คือไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีเงินที่จะส่งให้ลูกเรียนไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายเยอะแยะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้างั้นถามดีกว่า กว่าจะมาถึงทุกวันนี้อะสู้ชีวิตถึงขนาดผ่านงานอะไรมาบ้างได้ข่าวว่าเยอะมาก
โอ้ยหนูทำงานเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยไปทำงานโรงอิฐขนอิฐพี่เคยทำเคยเห็นไหมอิฐที่เขาสร้างบ้านเนี่ย
อิฐก้อนก้อนสี่เหลี่ยม
ก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆสี่เหลี่ยมอิฐแดงแล้วก็อิฐบล็อกอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นอ่ะหนูไปทำมาเองเลยที่โรงงาน
ฮะ
โรงงานอยู่แถวบ้านเป็นของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ค่ะ
เราก็ไปทำมาได้วันรถเข็นเป็นรถอ่ะรถละประมาณ5 บาท10 ถึง 15 บาทประมาณเนี้ย
โอ้
5 บาทถึง 15 บาท
5 บาท 6 บาทใช่ค่ะแล้วพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยแม่ร้องไห้หนูก็ร้องไห้ หน้าแข้งเขียวหมดเลยเพราะรถมันดำรถมันคว่ำมา
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุอยู่ประมาณม.3อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้อายุเท่าไหร่ได้ประมาณ
อ่านะฮะแล้วมี
อ่ะ
ค่ะ
งานอีกไหม
แล้วก็พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงไปเรียนปวช
ค่ะ
หลังจากที่ ช่วงปิดเทอมเราก็ไปทำงานโรงงานปอกกุ้ง
ปอกกุ้ง
อ่า
ปอกกุ้ง
บอกกุ้งอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย อย่างนี้ปอกเก่งเลยดิคะ
ใช่ ใช่ค่ะปอกกุ้งที่โรงงานมันจะมีมีดใช่โรงงานเพาะเลี้ยงที่ระโนด
อ่า
ก็ทำงานกลางคืนแล้วก็กลางวันก็มานอน
อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็
อืม
ที่ลำบากมากเลยนะคะ
คือ
ค่ะ
คือตอนเล็กๆไปช่วยแม่ ถอนหญ้าในบ่อกุ้งจ้างได้บ่อละ50 บาท
แล้วลำบากยังไงอะถอนหญ้าเอง
ซึ่ง พี่เชื่อเปล่าบ่อมันใหญ่มากเลยนะ
เหรอ
บ่อใหญ่มากจากตรงเนี้ยไปถึงฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้
50 บาท
ใหญ่มากใช่ฮะได้50 บาทแล้วเราต้อง
จากตรงเนี้ยไปสุดนู่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
โห
บ่อใหญ่มากแล้วก็แม่ก็ต้องงมน้ำลงไปแล้วก็ไปถอนข้างล่าง
โอ้
แม่ก็ดำน้ำลงไปถอนนะคะ
คุณมีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้อง8 คน
โอ้
คุณเป็นคนที่
เป็นคนสุดท้องคนที่8
แล้วพี่น้องที่เหลือล่ะฮะ
พี่น้องที่เหลือตายหมดแล้วยังไม่ตาย
ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่แต่ว่าเขาอยู่กรุงเทพบ้างอยู่สงขลาบ้างอยู่สกลนครบ้าง
แล้วทุกวันนี้แม่
แม่ยังอยู่ค่ะ
อยู่กับ
อยู่กับหนูค่ะอยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
ก็มาอยู่ด้วยกันอยู่กับพ่อแล้วก็มาอยู่กับเราด้วยเรา
เลี้ยงดู
ใช่ค่ะ
ก็ดูแลตอนทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค มา
นะฮะ
ถึงคำถามดีกว่า
เมื่อกี้ฟังไปแล้วนะ
ค่ะ
ฟังไปแล้วนะ ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะประวัติของทางคุณหนูเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคำถาม
หนูเล็ก
คำถามนะฮะคำถามแรกเลยคำถามแรกเลยถามว่า
หนูเรียนตอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป .6 เรียนโรงเรียนอะไร
อนุบาลถึงป .6 หนูเล็กเรียนโรงเรียนอะไร เอาป้ามานี่เลย
เชิญเลยค่ะคุณพี่
ป้าคะ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาค่ะป้า พี่หนูเล็กเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 ที่ไหนคะ
เดี๋ยว
อะไรนี่ดูอะไรอยู่
ดูอะไร
เดี๋ยวเปิดมาเอามา
ดูอะไร
จับไปดูดิแม่มา
เขาจดไว้ยังจดผิดเลย
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวหนูอ่าน อะไรพี่เขียนอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
คือจดเอาไว้ จดประวัติเอาไว้
แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพี่จดไว้ยังจดผิดเลย
ตอบว่า
บ้านรัดปูนค่ะ
บ้านรัดปูนถูกไหมฮะ ถูกต้องนะครับโอเค เอานี่ไปเลยเอา
โอ้
เอากาน้ำไหมกาน้ำไฟฟ้าเอาไปเลย
เย้ เราจะแจกอีก2ชิ้น
มีอีก
เราแจกอีก2ชิ้นกับ2คำถาม
คำถามต่อไปถามว่า
งานแรกที่หนูเริ่มทำอยู่ที่บ้านคือทำอะไรคะ
งานแรกนะฮะ งานแรกนะครับที่คุณหนูเล็กเริ่มทำคืองานอะไร
เชิญค่ะ
มาค่ะคุณพี่เดินมาตอบนิดนึงค่ะ
ตอบผิดปุ๊บไม่ได้เลยนะฮะ
งานอะไรคะ
เดี๋ยวตรวจก่อน
ไม่มี
ไม่ได้จดอะไรไว้ใช่ไหมคะ
ตอบว่า
โรงงานอิฐค่ะ
โรงงานอิฐถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้อง เอาไปเลย
รับมอบไปเลย
รับมอบไปเลยฮะ เอาไหมครับ โอเคฮะเอาไปเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
มีอีกอันหนึ่ง
อันนี้ไม้ถูพื้น
นี่
แบบสลัดแห้งได้โดยไม่ต้องบิดอีกต่อไป
คำถามถามว่า
พ่อกับแม่หนูเนี่ยได้กันตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอ้ย ไม่มี
เขาไม่รู้
ถามว่าหนูเล็กมีพี่น้องกี่คนค่ะ
มี
ใครตอบได้
ยกคนแรกเลย
มา
ยกคนแรก
เลยอ่ะ
มา
กี่คน
8 คนค่ะ
8 คนหนูเล็กมีคนที่
8 ค่ะ
คนที่8ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคเอาไปเลย
ไปเลย แจกง่ายๆอย่างนี้มีที่นี่ที่เดียว
แจกข้าวมันปลากาย
ของเขาขาย
เดี๋ยวซื้อให้ใครเอาอ่ะ
แจกกำลังเพลินเลยนะคะคุณหนุ่ม เอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อน ช่วงหน้ากลับมาดวลดารากันจ้า
แต่หนู เอาเร็ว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 
หมดแล้วยังหมดแล้วยังหมดแล้วยัง